สวัสดีค่ะ ได้เวลาเดินทางไปพักผ่อนแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ไปไหนคะ
ไทย
เมืองไทยไปเมืองไทย
ไทยไลน์
ไปไหนคะ
เมืองไทยครับผมเจอกันคลิป
อืมนี่นะคะ
เมืองไทยนะครับ
ขอพักเรื่องงานไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเติมพลังเติมความสุขก่อนนะคะ ทุกคน และอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมนะคะ แสบขอฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปที่บ้านกันนะคะ นี่เลย พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ ทุกคนนี่
เย
รอเล้ยจ้า นี่ ขอกลับไปเติมพลังก่อนนะคะ ใช่ไหมลูก อยากไปมากใช่ไหมคะ
จ้ะ
อืมชลดา อืมอยากไปมากใช่ไหมลูก อืมนอนหลับไหมเมื่อคืน
ไม่เอา
ไม่หลับเลยใช่ไหมเชลซีนอนหลับไหมเมื่อคืน หลับนอนหลับป๊าป๊านอนหลับไหม
ไม่หลับครับตื่นเต้น ตาแข็ง
<laughs> โอเคนะคะ แล้วเจอกันนะคะ